อ่ะ เอาขึ้นแรงถึงกันแท้ละเอา เอาแรงขึ้นไปยัง
ลูกหมากคอนโทรลหลุดว่ะ
ยังได้จะพุ่งขึ้นกันแท้จังสิอ่ะ
ย่างมันย่างไปเองเลยแม่
ตาบ่มืด
ไอ้
เดี๋ยวตาแลนขึ้นกันแท้
ไปลังมาเลยเลย
งานเข่าแล้ว
ต้องนั่งแก้ไหนเอาอ่ะเด้อ
โอ้
เป็นหยัง ตาบ่มืดบ่ เป็นหยังอีก
ลูกหมากคอนโทรลหลุดได้นี่แบบนี้
ลุงหมากตรงไหนวะ สวัสดีครับพี่กับช่องพี่เล็กสายดัน เดี๋ยวเราจะลงเกี่ยวแปลงนี่กันครับ โอ้มีแต่หลุมมีแต่บอครับ เออ โหดจัดอะ ตึม
ได้เอา ยายคั่วเสร็จแล้ว
ไอ้ยังยาย
แม่งกระชอน
โอ้แมงกะชอน
เออ คั่วเสร็จแล้วกินได้เลย
ขอบคุณครับ แมงกะชอนครับ ยายเอามาให้
ได้ยังที่บ้านไปเสนอน้องบางที่บ้าน บ้านโล
โอ้
ไอไอหอยไอแค่นี้มันเยอะด้วยไอหอยไออะไรนะหอยลายน่ะ
ครับ
เยอะเนี่ย
อืม
อันนั้นมันอยู่กับดินน่ะไปงมเอาเยอะแยะเลยเนี่ยไม่ต้องไปลึกหรอก
นี่แหละครับท้องน้ำโนนเสน่ห์ เขาเห็ดเขาหน้าปังครับ
ยายท่านได้กินข้าว
อ่ะหนูหนู หยังหนู นี่หนู บ่แม่นมันออกแล้วบ่ อ่ะ เอาขึ้นแรงขึ้นกันแท้ละเอา เอาแล่นขึ้นไปยัง
ลูกหมากคอนโทรลหลุดว่ะ
ยังได้แจ็คพุ่งขึ้นกันแท้จังสิอ่ะ
ยากมันยากไปเองเลยแม่
ตาบ่มืดเหรอ
ไล่
เสียตาแล่นขึ้นกันแท้
ไปลังมาเลยเลย
งานเข่าแล้ว
นั่นเด้เลยเอาอะเด้อ
โอ้
โอ้
เป็นหยัง
ตาบ่มื่นบ่
เป็นหยังอีก
ลูกหมากก็ทนหลุดได้นี่แบบนี้
ลูกหมากตรงไหนวะ
เป็นหยังอีกละ
อ๋อเดินหน้าถอยหลังอ่ะ
ถอยหลัง
เออ
ถอยหลังมาได้บ่
คิดว่านะ เพราะว่าก็ทนมันบ่ไปเลยอ่ะ
อาจารย์สอนไม่อยู่ไหน อาจารย์สอนไม่ คนไปยัยคุณ
งานเข่าแล้วเสียตะ เกี่ยวเขาแล่นขึ้นคันหน้า คอนโทรลหลุดบ่หลุดบ่
รุดแล้วลูกหมากเตกอ่ะ
แน่
เฮ็ดจังไดบัดนี้ เฮ็ดจังได
เดี๋ยวใครดี
เฮ็ดไผได้อยู่
มัดไว้ปะ
มันเอา
<laughs>
โอ้ห้ามตกใจวัดมิง
ไปเรื่อยๆลูก
มันบ่หยุดเลยแม่นบ่
มันไม่หยุดอ่ะ
เลยเฮ็ดจังไดค่อยหยุดเมื่อกี้
มันหยุดเอง
ได้ลูกลูกหมากตัวใดอ๋อข้างบน
เนี่ยไหม
มันมาหยุดคือจอดละตาเพิ่นว่า
อ๋อ
ถ้ามันไม่หยุดเมื่อกี้นะเรียบร้อย
ลูกหมาก
ตามาสิไปซะน้อย
หัวไข่มันมีต้นไม้ <laughs> เรียบร้อย
โอ้ ของตามัน
อ๋อ
เกี่ยวหน้าปีมันกับอันนี้ได้เล็กเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้
ลูกหมากคอนโทรลตัวโยกเดินหน้าถอยหลัง
แม่งท่านหันหน้าลงไปน้ำเมื่อกี้นะมึงเรียบร้อย มึงได้โตนรถแท้
ว่าได้ดับเครื่องหรอเฮ้ยดับเครื่องเลย
เมื่อกี้นะ
เออ
ไม่ได้รับแล้ว
อันนี้แน่
มันหยุดเอง
ไงกิยกออยคิเต
มันหยุดด้วยคอนโทรลมันมันถีบกลับขึ้นไหม มันถีบกลับมาบางๆเพราะมันมีตัวจับเลย มันฝืดเลยไหมว่าจะเลี้ยวไปพุ่นเลยเมื่อกี้
อ่า อืม
เออ อุ้ยจกทางไหนวะคือห่อนแต่วะ
ใจเย็นให้มันเย็นก่อน
แหม
ไปยังมันได้ทานเลิกงานนู่นเนาะ
มึงเกี่ยวทางนี้ทีเดียวได้เรื่องเลย
เฮ้ย
อันนี้ก็ยายแค่
ลึกมาก
เบื้องขี้ตรงนี้มันห่วย
แน่นู่นเนี่ยไพบ้านน้อยโอ้เจ้าอย่า
เจอกัน
บ่เป็นตัวนี้นี่ตัวนี้ไหม
แดง อย่าแดงนำคุณนะ
เอออย่าแดงเกลือเลย
อืม
โต อ๋อ
มันห่อนไหมก็สิว่านี่
เลือกบ้างหรือเบ้ยอ่ะ
เปิดพื้นทั้งคุณเนาะ ไอ้สำคัญกุญแจบ่ได้ถือมานำนะ แหมจอดท่านี้เท่ดู
เกี่ยวเข่าบนคันหน้าเลยท่านี่
มัน
ใจเย็นลูกใจเย็น
ยายมีหลานสาวสวยนะ
ยายยายมีลูกสาวก็งามงามบ้างแต่แม่ก็หู้เลย
นั่นวะ
ไอ้หลานสาวก็งามลูกสาวก็งาม
อู้บ่พาลูกสาวมานำดีแล้วเนาะ
ว่าพาลูกสาวมานำมาสันวะ
บ่พาเมียมานำ
หลานสาวหลานสาว
โอ้ยลูกสาวเขาอยู่แต่กรุงเทพเนาะ
แน่
กรุงเทพยังอยู่แถวนี้แหละ
อืม
คนหนึ่งก็สามคนอยู่กรุงเทพ
อืม
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเช็คกันก่อนครับ
เอาคงจะ